ครับ ลง เพื่อไม่ให้หลังนั้นขูดกับ วันนี้นะครับทีมเรือก็มาพร้อมแล้ว
เป็นประธานครับการเปิดแข่งขัน
วันนี้นะคะก็จริงๆแล้วการที่เรามีกิจกรรมแข่งขันแข่งเรือนะคะก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์นะอันดีระหว่างเราก็ทำในเรื่องของการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวด้วยนะคะเพราะว่าไม่ใช่ว่าจะมาแต่ทีมแข่งเรือนะคะก็เห็นมีทีม support มาด้วยนะคะมาเป็นพี่น้องกองเชียร์นะคะเพราะฉะนั้นก็ จากการจุดเริ่มเรียกว่าจุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะแต่เราทำให้มันยิ่งใหญ่ได้ก็ขอให้หน้านะคะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย มีความให้ท่านรองนายกพูดนิดนึงค่ะ
ใหญ่ในสยามคงนิยามเอกลักษณ์ และศักดิ์ศรี การแข่งเรือเพื่อความรักสามัคคี ขอบูชาบรรพชนคนประดิษฐ์ คณะเรา ที่ไทย ถึง มาสร้างแต่งแข่งเรือแข่งให้ได้อยู่แค่ไทยทั้งสละเพื่อส่วนรวมรวมกันคิดจึงสำเร็จเป็นแสงสี ผมไปทำงานเสร็จจำไม่ได้แล้วไปอยู่ไหน
เดี๋ยวรายการที่เอาไปถ้าไม่มี
ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะนำใครก็ว่าขณะนี้ยังมองไม่เห็นยังไม่ถึงหน้าจอครับไปกันมาแบบสบาย
กรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงร่องน้ำแดงตัดสินทีมเรือที่
เอา เป็นไทยเรือเขาเป็นไทยก็ตามไม่เรา ครับคู่ต่อไปก็ จะเป็น
พี่น้องชาวเรือม่วง นะสอง
เอาเข้าเลยครับเข้าเลยครับแล้วก็
โอ้ยไหนใครว่าไม่ได้มาเมื่อเช้าเจอแต่หัววันเลยสุดแม่ขอบคุณซุ้มทีมงานวัดประสิทธิ์
คู่นี้ในน้ำโพแก้วลงน้ำสีแดงก็พายแหลมแสงหนีมาแล้ว
ไม่รู้ว่าพรสู่แก้ววัดอรุณขายบัวไปแรงแซงหนีมาไปแรงแซงหนีมาโชคอนันต์เสียโอเอาเด็กลงไปสู้ไปสบายสบายพรสู่แก้วก็หันหัวเรือเข้าเป็นไป กรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงแดงครับ
น่ารักนะคะ มีความ เหนียวแน่นและแข็งแรงในการร่วมมือร่วมใจในการจะสร้างสรรค์งานนะคะสีสันแห่งสายน้ำประเพณีลอยกระทงดอกบัวนะซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในนครนายกนะคะ ที่วัดป่ากระทุ่มโบสถ์กลางน้ำซึ่งมีอายุมากกว่า 200 ปีมาแล้วนะคะ ก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ มาดูความพร้อมและความตั้งใจของชุมชนนะคะ ที่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายกนะคะ สร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมต่างๆ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ในธีมงานก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวนะคะ นุ่งโจงนะคะ มาเที่ยวงานเรานะคะ มาย้อนยุคมาสอยดาวนะคะ มาดูการแข่งเรือชกมวยทะเลนะคะ และกิจกรรมมากมายรำวงด้วยนะคะรวมทั้งคนที่เกิดในวันที่ 26 27 นี้นะคะ เพียงคุณแสดงบัตรนะคะชาวจะได้รับกระทงดอกบัวนะคะ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยนั่งพับทุกดอกมีความสวยงามทำกับมือนะคะ ให้นักท่องเที่ยวด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันที่ 26 27 นะคะ รวมถึงมีสิทธิพิเศษมากมาย ก็ขอให้ติดตามที่เพจทททนะคะ หรือว่ามาที่บูธทททได้เลยค่ะ เชิญชวนมานะคะ ก็งานจะประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ ถึงประมาณ 2 ทุ่มค่ะ บรรยากาศดีๆ ชิลๆมาถ่ายรูปร่วมกันแชร์ภาพกันค่ะสวัสดีค่ะ